สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนสู่ มีแฮง Channel นะครับ ตอนนี้เป็นอากาศยามเช้าๆนะครับ แถวบ้าน หนาวมาก 14 องศา สวัสดีครับ หนาวจริงๆ ตอนนี้ก็มาออกกำลังกายกันนะครับ เดินเล่นบ้านก็จะอยู่ทางนู้น มีเส้นทางเดินออกมา ถ่ายทอดสด ตอนนี้ก็ ระมัดระวังตัวกันด้วยนะทุกคน เพิ่งตื่น หน้าไม่ได้ล้างเลย ช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บ เยอะมากๆนะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนระวัง เนื้อระวังตัวกันด้วยนะครับ ฝั่งที่เลยบ้านผมมาฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนาหมดเลยนะทุกคนก็ ถามว่ามันเงียบไหมมันก็เงียบอยู่นะ มันเงียบแต่บรรยากาศดีมากๆเลยล่ะครับ ช่วงนี้นะทุกคนเรามาเล่าถึงสถานการณ์ โควิดกันหน่อยนะตอนนี้มัน ในประเทศระลอกใหม่นี้มันก็ ลามเขาเรียกว่าอะไรมันลามไปหลายจังหวัดมากๆแล้วนะครับ แล้วทางศบคเขาก็ได้แบ่งเขาเรียกว่าอะไรแบ่งโซนสี ของแต่ละจังหวัดที่มีติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นสีเริ่มมาตั้งแต่สีแดงที่เป็นพื้นที่ควบคุม เฝ้าระวัง แบบ เขาเรียกว่าอะไรรุนแรง นะครับแล้วก็มาเป็นเหลืองเอ้ยเป็นส้ม ส้มนี่ก็รองจาก รุนแรงหน่อย แล้วก็มาเป็นเหลืองเฝ้าระวังเสร็จแล้วก็เป็นเขียว เขียวคือพื้นที่ที่ ไม่มีผู้ติดเชื้อเลยนะครับ ก็หลายจังหวัด เป็น สีเหลือง จังหวัด เป็น บางจังหวัดก็เป็นสีส้ม นะครับสีส้มนี่ก็ต้อง ดูแลตัวเองกันดีๆแล้วก็สีแดงนี่ก็ต้องดูแลตัวเองกันหนักหน่อยนะครับทุกคน มีใครตื่นเช้าอย่างผมบ้าง ก็ให้เรา ตอนนี้อยู่ที่โคราชนะทุกคน คิดซะว่าอยู่ แถวแถว เพชรบูรณ์แล้วกันเหมือนมาเที่ยว <laughs> อยู่บ้านที่โคราชก็ อากาศหนาวๆเย็นๆ เพิ่งตื่นด้วยวันนี้ตื่นสาย7 โมง เมื่อคืนนั่งทำคอนเทนต์อยู่ ถึงดึกพอสมควรครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็คอนเทนต์พูดถึงเรื่องคอนเทนต์ช่วงนี้ผมจะทำแบบประมาณ เอาข่าวสารพวกไอทีมาอัปเดต ให้กับทุกคนได้ รับทราบกันนะครับได้รู้ ทั้งเกี่ยวกับเรื่องมือถือเปิดตัวใหม่ แล้วก็ ทำแรงกิ้งแบบประมาณว่า 5 มือถือราคาถูก 5 มือถือ 5G ที่ยังพอมีให้เราได้ซื้อใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ ข่าวสารไอทีเดี๋ยวผมจะ ทำเป็นข่าวเป็นคอนเทนต์ข่าวแล้วก็อัปเดต พี่น้องทุกคน โอ้หนาว อากาศเป็นไงบ้างครับทาง บ้านผมนี่หนาวมากเลย สวัสดีครับ เสียงเป็นไงบ้างครับเสียง หนาวจริง สวัสดีครับซุปบวย อยู่ไหนครับตอนนี้ มาหาที่วิ่งครับ บ้านผม วัดได้ 13 องศานะซุปบวย โคตรหนาวควันไม่ออกปาก อ๋อ16 องศา ไม่เท่าไหร่ครับ 13นี่หนาวกว่า ใครหลุดเข้ามาก็สวัสดีนะครับ มาเดินเก็บระยะทาง <laughs> พูดถึงไหนแล้วไม่รู้เมื่อกี้ พูดถึงเรื่องคอนเทนต์ รอคนมาเยอะๆก่อน ซุปบวยไปออกกำลังกายด้วยนะครับ แถวนี้ เป็นเกลือเค็มหมดเลย แถวนี้เป็นเกลือเค็ม เค็มมากๆ ถ้าทำนาเกลือได้เขาคงจะทำนาเกลือกัน เพราะมันทำปลูกนาข้าวไม่ได้ เค็ม แต่ก็แปลกนะยังมีต้นไม้ขึ้นอยู่ นี่ สะเดาก็ออกดอกแล้วนะครับ แต่แปลกนะดอกสะเดามันคล้ายถุงพลาสติกมากเลย นี่เขากินยังไงกัน ต้นสะเดา จริงๆเขาก็บอกว่ามันออกดอกหน้านี้นะ นี่ ก็เริ่มมีดอกมาให้เห็นแบบหลอมแหลมแล้วนะครับ เห็นไหมนู่น ก็ข้างบนนู่นอีก ก็ดีนะมีดอก ฝั่งโน้นก็สะเดา แถวนี้จะเป็นต้นสะเดาขม ถ้าข้างในป่าที่เขาปลูกไว้ข้างในนู้นเป็นสะเดาจืด ขมกับจืด ถามว่าแบบไหนดี มันก็แล้วแต่คนชอบครับ บางคนก็ชอบ ขม บางคนก็ชอบจืด แต่สำหรับผมนะ ถ้าเป็นสะเดานะ ต้องเอาขมไว้ก่อนแหละ คำว่าสะเดามันก็ต้องขมเนาะ กินจืดๆกินทำไมใช่ไหม นี่มันต้นสโหน ดอกสโหนมันก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มตายไป อันนี้ผมเดินมาไกลมากแล้วนะทุกคน เดินมาประมาณ กิโลกว่าๆได้แล้วมั้ง จากบ้านตรงนู้น ก็มาเดินออกกำลังกาย ฝั่งนี้ก็ป่าทูบ ป่าทูบ ต้นทูบนี่เวลามันเป็นดอกนะ เวลามันโดนลมมันจะปลิวติดเสื้อติดผ้า ปลิวเยอะมากๆ ปลิวเหมือนหิมะเลยแหละ หิมะที่แบบ ไปติดตามเสื้อตามผ้าเวลาซักผ้ายังต้องระวังนะครับ แล้วแถวบ้านผมนี่เยอะซะด้วย ต้นทูบเนี่ย ปลิวแบบ มโหฬารมาก สวัสดีครับ ใครหลุดเข้ามาก็สวัสดีครับด้วยนะครับ พาเดินเล่น อากาศ 13-14 องศา ต้นสะเดา เก็บสะเดาไปต้มสักหน่อยดีกว่ามั้ง คลิปใหม่กำลังจะออกนะครับผม เปิดตัวหัวเว่ย Mate 40 Pro 5G กำลัง render อยู่เลย รอติดตามด้วยนะ ฝากความห่วงใยไปยังพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ ขอให้พี่น้องทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ดูแลตัวเองดีๆ โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะ ช่วงนี้เราก็ต้องระวังตัวกันหน่อยนะ มือถืออาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ ถือ สั่น การเดินทางของมีแฮง Channel ก็สะดุดหยุดลงไป พอสมควร เนื่องจาก โควิด -19 นี่แหละครับ หงุดหงิดมาก ที่ไหนอากาศเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ หนาวไหม ไปเที่ยวไหนกันบ้างช่วงนี้ ไปเที่ยวไหนกันได้บ้าง ถามงี้ดีกว่า ชี้โพงมาหน่อย อยากไป สะเดาแปลกนะสะเดาทำไมใบมันร่วง หน้าหนาวนี่ใบมันร่วง ใบร่วงมันก็จะออกดอก โอ้แต่ดอกเห็นไหม ใบมันร่วงเพราะว่ามันจะให้เก็บดอกได้ง่ายหรือเปล่าวะ เนี่ย ดอกเยอะจริง ยอดพวกนี้ก็กินมันได้นะ ยอด ที่ไม่ใช่ดอกนะที่เป็นยอดอ่อนมันนะ นานๆผมจะได้กด Live สดผ่าน YouTube สักทีหนึ่ง นะครับ ไม่ค่อยได้ Live เท่าไหร่ ก็ดูเอาแล้วกันประสิทธิภาพมันเป็นยังไง เสียงชัดไหม เดี๋ยวสักครึ่งชั่วโมงก็จะ ปิด Live นี้แล้วล่ะครับ มีธุระต้องไปต่อ บรรยากาศ เห็นขาวๆทางนู้นนะหมอกนะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น สวยมาก ใครที่ไม่มีอะไรได้ไปไหนแล้วก็ work from home หรือว่ากักตัวอยู่บ้านก็ นอนดู YouTube เล่นๆไปนะครับ และอย่าลืมดูช่องผมด้วยนะ <laughs> ขายของหน่อย ครับที่มีปลาด้วย โอเคครับทุกคนผมก็คงจะปิด Live ลงแค่นี้แหละหนาว หนาวเกิน แล้วก็ถือโอกาสไม่ได้สวัสดีปีใหม่นานแล้วนะสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับคนที่อยู่ ทั้งในและต่างประเทศทั้งพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับเป็น FC ผมก็เยอะอยู่นะ อยู่ใน ติดตามผมอยู่ในช่องก็เยอะอยู่นะครับคนที่อยู่ประเทศลาวนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆสำหรับปีใหม่นะครับแล้วก็ รักษาเนื้อรักษาตัวกันดีๆนะครับ ดูแลตัวเองให้มากๆ ช่วงนี้โควิด-19 มันก็ลามไปหลายจังหวัดแล้ว ก็ เห็นเขาบอกว่ายังควบคุมได้อยู่นะ ก็จะรอดูว่าควบคุมได้ดีขนาดไหนนะครับ หลายจังหวัดก็เป็นพื้นที่ สีเขียว และสีเหลืองสีส้มตามลำดับนะครับ สีแดงก็มีอยู่ไม่กี่จังหวัดเท่าที่รู้นะครับ ก็ ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ เดี๋ยวไลฟ์นี้ผมคงต้องขอ ปิดไว้แค่นี้ นะครับ ครับผม มาเดินตากแดดหนาว <laughs> ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เดี๋ยวปิดไว้แค่นี้แหละ หนาวแล้ว สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ